อยากเก็บใจไว้เก็บไว้รอ รอ รอ รอจนกว่า วันเวลาจะมีเวลาให้เรารักกัน เก็บความรักที่ที่นี้ ไม่มีใครต่างนานเท่านาน ไม่หวังว่าในสักวันจะให้เธอ ร่วมตบมือให้เชียร์ดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ทุกๆคนครับสำหรับวันนี้นะครับที่มารวมตัวอยู่กันด้วยกันที่นี่นะครับที่สำคัญต้องขอบคุณร้านเสรีภาพด้วยครับให้โอกาสเราได้มาเจอกับพี่น้องทุกๆคนที่นี่ขอเสียงกับเสรีภาพดังๆหน่อยนะ ขอบคุณมากครับหลายคน วันนี้ผมเห็นหน้าหลายคนนะครับ แอบมีหงอยๆไปบ้าง สงสัยจะโดนหวยรับประทานนั่นเอง ที่ส่งเสียงร้องมาเนี่ยใช่ใช่ไหม ซื้อ3-4เสือกซื้องวดที่แล้ว งวดนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังมีกระจิตกระใจถึงแม้จะโดนหวยกินนะครับก็ยังมาเชียร์กันในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลย ช่วยสั่งอะไรเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ มากัน7-8 คนกินน้ำอยู่คนละแก้ว หลายคนครับโดนหวยกินไม่พอยังถูกแฟนทิ้งอีกต่างหากนะครับ มันเป็นอะไรที่ทรมานมาก มันเป็นอะไรที่แย่จริงๆเลยนะครับใครมาที่ร้านนี้เกิน3 ครั้งในเดือนนี้บ้างขอดูมือเดือนที่แล้วบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขอเดาว่ายังไม่มีแฟนใช่ไหม ก็มันมาบ่อยขนาดนี้ไง มีใครเคยมาที่นี่และได้แฟนกลับบ้านไปบ้างครับผม มีไหมครับ เฮ้ยมีด้วยมีด้วย มีใครเคยได้แฟนกลับบ้านไปขอเสียงหน่อย มีคนเคยบอกผมว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วได้แฟนกลับบ้านไป แล้วก็มีคนเคยบอกผมด้วยว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วก็เสียแฟนให้คนอื่นไปเช่นกัน แล้วมันก็ยังวนเวียนเที่ยวอยู่ที่นี่ เพื่อจะรอจะได้เจอแฟนเก่าของตัวเอง แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เจอแฟนเก่าของตัวเอง มากับแฟนใหม่ของมันด้วยครับ